สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Milk Mazda นะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ มาชม Mazda สาม Carbon Edition และ ซี เอ็กซ์ สาม Carbon Edition นะฮะ เป็นรุ่นพิเศษที่ออกมานะครับ มีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ จะมี Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้วก็ Mazda สาม นะครับ ตัว Carbon Edition เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง สีนะ เป็นสีเทา Polymetal Grey นะครับ และสีเทา Machine Grey รุ่น Carbon Edition นะครับ จะเป็นรุ่นตกแต่งอุปกรณ์นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นิ้วสีดำนะ ฝาครอบกระจกสีดำภายในเบาะหนังสีแดง Burgundy นะครับ ในส่วนของ Mazda สาม เนี่ยราคาปรับเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในรุ่น Carbon Edition Mazda สาม จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับคันนี้เป็นสีเทา Polymetal Grey นะ เป็นรุ่น Carbon Edition ตอนนี้เปิดรับจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับก็ได้นำเอารุ่น SP เนี่ยมาทั้งหมดเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีด พร้อมระบบความปลอดภัยครบถ้วนของในรุ่น Mazda สาม SP นะ นี่อันนี้จะเป็นสเปคนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เป็นสีสีที่ไม่เพิ่มนะ เป็นสีเทา Polymetal Grey ถ้าเป็นสีเทา Machine Grey นะครับ เพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างรุ่น SP และรุ่น Carbon Edition กันครับ อันดับแรกนะครับ เป็นในส่วนของล้อแม็กนะที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ล้อแม็กเนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กสีดำลมควันนะ เป็นดำเข้มๆแบบนี้เลย ก็ถ้าให้เราดูเนี่ยจากภายนอกก็อารมณ์คล้ายๆกับรุ่นครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะ ถ้าใครทันนะครับ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะ ให้อารมณ์แบบดูแบบดำๆสปอร์ตนะครับ ส่วนที่สองนะครับที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเป็นในส่วนของครอบกระจกสีดำนะ ตัวนี้จะมีเป็น accessory ใน Mazda Speed ด้วยนะครับ ตัวครอบกระจกเนี่ยจะเป็นสีดำมุกนะครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ สะท้อนแสงเนี่ยจะมีมุกรอบเลยนะ มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในส่วนของภายในนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ เป็นรุ่นที่สปอร์ตแล้วก็ Limited Edition จริงๆนะ คันนี้มีเครื่องเสียง Bose นะครับ เป็นในรุ่น SP แผงคอนโซลด้านหน้าครับ หนังนะครับเป็นหนังแบบ soft touch นะครับนี้ เดินด้วยด้ายสีแดงเนี่ยให้อารมณ์สปอร์ตมากๆนะภายใน ตัวเบาะนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงก็คล้ายๆรุ่นครบรอบหนึ่งร้อยปีนะแต่ว่าจะไม่มีปั๊มโลโก้หนึ่งร้อยปีตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะเป็นแดง Burgundy นะครับ ตรงนี้บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับก็จะเป็นหนังสีดำเช่นเดียวกันนะ ถ้าในรุ่นหนึ่งร้อยปีเนี่ย บางรุ่นนะครับเป็นสีขาวก็ดูแลค่อนข้างยากนะ ในรุ่น Carbon Edition จัดมาให้เป็นสีดำทั้งหมดเลยเดินด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ นี่คันนี้จะเป็นในส่วนของ Mazda สาม นะครับมีทั้งสี่แล้วก็ห้าประตูนะครับ Mazda สาม แล้วก็ในรุ่นสี่ประตูเนี่ยมีสีเทา Poly Metal Grey เพิ่มมาด้วยนะครับ หลังคาทางด้านบนนะครับมีหลังคาซันรูฟมาให้นะ ก็แน่นอนครับเป็นในรุ่นเดียวกับรุ่น SP นะครับ วัสดุตรงนี้เป็น piano black นะครับนี่เป็นดำเงานะครับ piano black นะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะเฉพาะคนขับนะครับ Memory Seat ได้ถึงสองตำแหน่ง ผ้าหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำนะในรุ่น Hatchback Fastback ห้าประตูนะครับ ด้านท้ายรถครับไฟ แอล อี ดี นะครับ กล้องรอบคันสามร้อยหกสิบเซ็นเซอร์หน้าหลังพร้อมระบบ iActive Sense แบบจัดเต็มทั้งหมด สิบเอ็ด ระบบด้วยกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ cx30 กันบ้างครับ มาในส่วนของ Mazda cx30 Carbon Edition นะครับ คันนี้จะเป็นสีเทา Machine Grey เพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาในรุ่นนี้ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะมากกว่า Mazda สาม อยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ในรุ่น cx30 เนี่ยจะเพิ่มเติมตัวประตูท้ายไฟฟ้าที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจาก Mazda สาม ล้อแม็กนะครับเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะ แต่ลายเนี่ยคนละลายกับ Mazda สาม นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัว ครอบกระจกสีดำเช่นเดียวกัน นี่เบาะนะครับแดง Burgundy ครับแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเราดูสเปคของตัวรถกันก่อนนะคันนี้ นะครับมีพร้อมส่งมอบนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเช่นเดียวกันนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยคอนเซปต์เดียวกันเลย กับ Mazda สาม นะครับ เป็นหนังสีดำเดินด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ บริเวณคอนโซลด้านหน้าครับเป็น soft touch บุนุ่มทั้งหมดนะฮะให้อารมณ์ luxury มากๆนะครับเป็นหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ คอนโซลกลางนะครับ หนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะ นี่นะครับ เบาะแดง Burgundy นะครับเช่นเดียวกับ มาสด้า สาม นะแทบได้ว่าเป็นฝาแฝดเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนของผ้าหลังคาเนี่ยถ้าเป็น Mazda CX สามสิบ จะเป็นสีเบจนะครับเป็นสีสว่างนะ สำหรับใครที่อยากได้รุ่นที่ไม่เหมือนใครนะเป็นรุ่น Limited Edition นะครับ Mazda Carbon Edition ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ถ้าในรุ่น CX สามสิบ กับ Mazda สาม เนี่ยราคาเพิ่มมาจากรุ่น SP อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าเป็น Mazda สอง เพิ่มเติมมา หนึ่งหมื่น บาท ซี เอ็กซ์ สาม เพิ่มเติมจากรุ่น Comfort มา หนึ่งหมื่น บาทนะ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบคันนะ จริงๆเขาก็นำรุ่น SP เนี่ยแหละครับมา ปรับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นเบาะสีแดงนะใครที่ อยากได้เบาะสีแดงภายในแบบสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และตอนนี้นะครับออกรถ Mazda นะครับทั้งใน CX สามสิบ และ Mazda สาม เนี่ย ฟรี Mazda Ultimate Service นะครับเป็นบริการใหม่จากทาง Mazda โปรแกรมบำรุงรักษาเช็คระยะนะครับห้าปีก็คือ Mazda Care ห้า ปีนะครับรับประกันตัวรถห้าปีด้วยแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินห้าปี จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับดูแลกันให้แบบยาวๆกันเลยนะ วันนี้นะครับก็ได้นำสองรุ่นพิเศษนะเป็นรุ่นตกแต่งจากทาง Mazda ประเทศไทยนะครับได้นำมาให้เพื่อนได้ชมกันนะรุ่น Carbon Edition มีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกัน Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม และ CX สามสิบ นะครับ สีจะมีทั้งหมดสองสีนะสีเทา Machine Grey และสีเทา Poly Metal Grey นะครับรุ่นนี้มีหลักๆเลยมีในส่วนของล้อแม็กที่เป็นสีดำนะครับครอบกระจกสีดำแล้วก็ภายในเป็นสีแดง Burgundy นะฮะ บอกได้เลยว่าตัวจริงเนี่ยของสีเทาโพลีสวยมากนะ Mazda สาม จบเลยนะครับทรงนี้ ขับหล่อๆได้เลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ได้นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ